สวัสดีครับแฟนๆ จ่าจรูญครับ โอ้ย พี่น้องครับ ยุงแมงมุมหลายหลาย เบิ่งนี่ นี่ เห็นบ่นี่ มีแต่ยุง มีแต่ใยแมงมุมครับ ช่วงเช้าๆ ย่างระหว่างต้นไม้สองต้นสองข้างทางนี่ สิเจอเลยครับนี่ มึงนะ ยุงแมงมุมผ่านหน้าผ่านตา โอ้ย รู้สึกกะ <coughs> กับดักของแมงมุมครับ เขาก็ทำมาหากินเนาะ กลางคืนเขาก็สิมากางด่าง กางตาข่ายเขา เนี่ย ระหว่างต้นไม้ ระหว่างต้นไม้สองต้นนี่ครับ มันสิมียุงมีใย การเดินทางหาอยู่หากิน กะเป็นสัญลักษณ์บ่งบอกแล้วครับว่า ฝนบ่มีแล้วละ ฝนหายแล้วนะครับ อาจจะมีแต่สิยามใดละบาดนี้ คือสิมีมาอยู่ก็บ่จัก แต่ว่าคาดว่าหนาวแล้วล่ะครับ ช่วงเช้าๆ อากาศ รู้สึกว่าช่วงเช้าๆ อากาศจะเย็นนิดๆ นะครับ สายๆ มาก็ฮ้อนนะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลง กลางวันสิมีลมด้วยครับ ลมวิววิวว่อยๆ ก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องสุผู้สุคนทุกๆ ท่าน ดูแลสุขภาพ จ่าจรูญก็เริ่มปล่อยน้ำระบายน้ำออกแล้วครับนี่ ช่วงเช้าๆ บรรยากาศอยู่สวนสิบแสนครับ ปล่อยน้ำออกจากเขาแล้ว ปลาก็บ่ใส่ดอก อย่างมันวุ่นวายหลายอันหลายแนว บ่มีเวลาเบิ่ง ก็สิมีอยู่แหละครับ ปลาเข็งน้อย เอาบรรยากาศยามเช้ามาฝากพี่ฝากน้อง ต้อนพี่ต้อนน้องผู้อยู่ทางไกล <laughs> เก็บบรรยากาศมาฝาก โอ้ย พู้นนะ ท่งไฮ่ท่งนาครับ บ่มีหยังถ่ายดอก ถ่ายคลิปท่งไฮ่ท่งนานี่แหละ มันยังนั่น มึงได้บ่ โอ้ย ยุงแมงมุมไหม เพื่อนน่ะแม่นหมดเด้ครับนี่ พู้น ย่างไปผ่านตาผ่านหน้ารถ น้ำหมอกก็ลงใส่ป่าใส่หญ้าเฮาก็รู้สึกสดชื่นครับ ยามมื้อเช้า อากาศดีดี เสียงนกเขา เสียงนกอีการ้องสนั่นหวั่นไหว ดูแลสุขภาพ ในเขาก็ล่มครับ ลมมากกับเขาล่ม ในตอนนี้กำลังระบาย เร่งระบายน้ำออก ยังว่าย่างลงมาเบิ่งว่าเป็นจั่งใด <laughs> สิเบิดบ่ ก็พอดีครับ เขาเฮาก็สิแก่ก็สิเหลืองเนาะ เฮาก็เร่งระบายน้ำ เพราะว่าเขาเริ่มออกรวงแล้ว แทงช่อดอกออกมาหลายแล้วครับ คันเฮาสิไปถ้าระบายตอนช่วงเขามันแก่มันหยัง มันก็สิ เวลาเฮาเก็บเกี่ยวมันก็สิลำบาก ช่วงนี้คือบ่ต้องการน้ำแล้วครับ เขามันเริ่มแก่แล้ว อิ่มน้ำแล้ว โอ้ย ยุงแมงมุมไหม เขาอิ่มน้ำแล้ว เฮาก็ระบายออกครับผม พุ้นนะครับ ระบายออกทางป่าอ้อยเลย ลัวลัวลัวเลย เป็นไงครับ ต้นไม้ของผม บรรยากาศดีบ่ครับ ยามมื้อเช้าพุ้น ท่งไฮ่ท่งนา สุดลูกหูลูกตา โอ้ นก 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 นกเจ้าบินพู้น บรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้อง ถ้าผู้มันคักอีหลีก็สิหาผ้ามาใส่เนาะ ข้าวเหนียว กข เริ่มแทงช่อแล้วครับ เอากับระบายน้ำออก 3 มื้อ 4 มื้อนี่เขาก็ก้มแล้วครับ ข้าวมันเร็วอยู่เด้นะครับ เก็บเกี่ยวกับประมาณช่วงเดือนพฤษภา เอ้ย พฤศจิกาครับ ประมาณกลางเดือนนี่แหละ 15 16 17 นี่ก็เริ่มเก็บเกี่ยวกันแล้ว โอ้ ข้าวสูงบักคักเลยครับ บรรยากาศ บรรยากาศ อากาศมื้อนี้เย็นบ่สู้มื้อวานครับ มื้อนี้บ่รู้สึกหนาวปานใด มื้อวานนี่เย็นจ่อยๆ เนาะ มื้อนี้รู้สึกอบอุ่นจักหน่อย อากาศมันก็เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับ ดูแลสุขภาพกันไปครับพี่น้อง เอา เป็นกำลังใจให้ครับ มาเยี่ยม มาเที่ยวสวนยามมื้อเช้า แต่เช้าแล้วครับ เบิ่งบรรยากาศ เบิ่งข้าว เดี๋ยวติดตามจ่าจรูญไปเรื่อยๆ นะครับ จะได้บ่พลาดคลิปดีๆ มีประโยชน์แน่ มีสาระแน่นะครับ ม่วนๆ ขำๆ กันไปครับ เป็นกำลังใจให้ผม ช่องน้อยๆ เหียนๆ ก้อมๆ พอได้มีชื่อมีเสียงไปนำเขาครับ เดี๋ยวจะอัปเดตข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่างไปเรื่อยๆ ครับ สวัสดีครับ